Everything changes.
Welcome to Arena of Valor.
กราบสวัสดีวัยรุ่นตีป้อมทุกคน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 ทุกท่านด้วยนะครับผมโอ้ยเสียง
Prepare to engage.
เสียงเป็นไรเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MelonPuzzle Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นม้าในตำแหน่งของ jungle นะครับ ตอนนี้เราเจอเป็นเซฟิร่าเม็ดส้มนะครับ เอาโดนแล้วหนึ่ง เพื่อนโดนแล้วครับ ผมจำได้นะตอนคนนี้เป็นเซฟิร่าเม็ดส้มนะครับ เคยเจอกันนะครับผม จำได้จำได้ ไป ฟาร์มไปก่อน ออกขวานนะครับตอนนี้ เน้นถึก เน้นอึดถึกทน แล้วก็น่าจะออกเป็นโบเคนนะ โอ้ยคลิปหมดเลยเหรอ เพื่อนไม่เหลือคลิปให้ผมเลยอะครับ จะฟาร์มไปจบบนนะผมไปกดเรียวม้าสักหน่อย เวเลสค่อนข้างลำบากอยู่นะ เจอเรือมะต้นเกมนะ โดนไปแล้วนะครับผมอีกหนึ่งคน ไม่กลับบ้านไง กลับเถอะเพื่อน กลับไป ไป อ้าว แดดไปสองรอบได้ข่าว เรียบร้อยครับ แดดไปสองรอบนะได้ข่าว ล่วงไปครับ ด้านล่างก็ล่วงไปนะครับผม น่าจะได้มังกรปะเอาแดงไปแล้ว ตัวเล็กแล้วกัน
Dragon and Slayer have appeared.
ฝั่งเขาตัวอะไรฟาร์มวะ เอนโซ โอ้โห ไม่ได้เจอเอนโซนานมาก
Slayer has been defeated.
ต้องล่างมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเอนโซมันเห็นมั้ยเนี่ย โอเค เอา อืม อุ้ยแดดแดดแดดไป ตายไป เอาเด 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 เรียบร้อยนะครับ จับมือไม่โดน แต่ก็ตุยอยู่ดี ตอนนี้เล่นเป็นโบเคนนะ โบเคน โบเคน ออกดาบมาทำไมสามชิ้นนะเปลืองนั้นนะ โอ้ย โอ้ย ไม่มีม้าเราก็ติ่มไปแล้วครับ <laughs> ไม่มีม้ากูก็ไม่เซอร์ รอก่อนเถอะ มีม้าเมื่อไหร่นะมึง โดน ไม่ต้องโดน ไม่ตาย ฟิกครับเมื่อกี้ สองนาทีก็ประมาณหกนาทีนะ เดี๋ยวมามีฟิกอีกทีหนึ่ง
Attack!
เอลซูมีแท็บหรอ เก็บหน่อย เก็บหน่อย เก็บหน่อยครับ สวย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  แท็กคีปไปเลยนะครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวไม่รวย คนเราต้องแท็กคีป ไม่โดน โอ้ย ลิกเตอร์ หลัง หลังเพื่อน
An ally has been defeated.
เอาเอลสู
An enemy has been defeated.
เอาเอลสูครับ เอาเอลสูครับ เอาเอลสูผลักกลับหลัง
Onslaught.
อืม ฟิกไป
Double kill.
จะเสียกลางปะเนี่ย อืม ได้มัน ผมไม่ คุ้มปะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เสียกลางครับผม โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
จบเลย น้องดูไว้นะครับ วิธีการเล่นม้าที่ถูกต้อง <laughs> แต่ไม่ค่อยแนะนำเนาะให้เอามาปาดอะ เอาไป offlane roam อย่างเงี้ยผมมองว่ามันโหดกว่า แบบใช้ ใช้ของใหม่อะที่มันทำให้ตัวเองอึดขึ้นอะไอ้เนี่ย ผมมองว่ามันเก่งนะ ม้าแบบ แบบก่อนจะขึ้นม้าเรากดกดวิกอะแล้วก็ควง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 ไปแบบ หืม มันจะอึดมากเลยนะครับ น้องๆ น้องๆก็เอาไปเล่นกันได้นะครับ ม้า offlane นะ หรือม้า roam นะครับผม แต่ฟาร์มนี่แบบ พี่ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะครับ ม้าฟาร์ม มันค่อนข้างบางนะครับ แต่มันก็แรงนะ แลกมาด้วยความแรง อุ้ย เอลสูจังหวะนี้น่าจะร่วงครับ ไม่รอดนะครับ เอลสูไม่รอด ไม่รอดป่าไปครับทุกคน เอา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 
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn
อย่านะอย่านะอย่าตายนะระวังฟิกเตอร์ไปทำอะไรตรงนั้นนะ ไป
Lớn nhanh như thổi.
ฟาร์มไป รับบนให้เพื่อนหน่อย เวเลสไปกลางละ วิกเตอร์ครับ ล่วงไปหนึ่ง ดิสแท็บ ป่าที่ดีคือป่าดิสแท็บครับ มันป่ายากป่าเย็นอะไรกันวะเนี่ยจากมือกูเนี่ยหายเลย อ่าเรียบร้อยอย่างนี้เข้าแล้ว เข้าแล้วเออแตกนะครับโยนเกมครับช็อตนี้ นี่ครับข้อเสียของม้าตามนี้เลย ม้าป่านะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ม้า offlane อะไรพวกนี้ม้า offlane อะไรมันจะถึก
An enemy has been defeated.
โอ้สวยสวยครับ ปึ้งเข้าไปโอ้ยผู้เล่นคนที่หกนะครับมังกรได้แก่มังกรของเรานั่นเองนะครับผม <laughs>
A tower. Aced.
ทำหน้าที่ป่าได้ดีครับ
Chiến tranh không phải kết thúc.
บ่นทุกคลิปเลยหน้าที่ป่า ป่าที่ดีคือป่าเอาออบเจกต์นี่ เชี่ยรอไปกู พูดไปงั้นหยอกหยอก
Has been defeated. An ally has been defeated.
ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่
An enemy has been defeated.
มันกลัวเอลทัวมันกลัวมา
Double kill.
นี่ไงเรายื้อไว้สองนะครับโคตรสวยเลย แครี่มันไม่อยู่ด้วยเมื่อกี้ ไม่โดน ถ้าโดนคีฟนะผมเอานะเมื่อกี้ อืมไม่ตาย เอลสูไม่ตุยนะครับมีน้ำแข็งเมื่อกี้ <laughs> เริ่มโยนในช็อตนี้ ต่อให้ก่อนไง เขาไม่เรียกเสียเหลี่ยมครับเขาเรียกต่อให้ก่อนครับเพื่อน ไม่ต่อให้เดี๋ยวเกมมันไม่ตึงเอาแล้วเพื่อนกู นี่ไปอีก
An ally has been defeated.
หนึ่ง
Your tower has been destroyed.
Chiến trường thẳng tiến.
An enemy has been defeated.
เสียเหลี่ยมอีกหนึ่งแล้วครับน้องๆดูเอาไว้นะครับ
An enemy has been defeated.
ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ
Your team has destroyed a tower.
เกมนำๆพวกมึงโยนกันทำไมเนี่ย
Shut down.
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
โยนเกมนะครับช็อตนี้
An ally has been defeated.
เวเรสกับ เมดนี่เพื่อนผมนะครับผมกดมากับเพื่อนนะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห ทำหน้าที่บาร์ที่ดีครับ ไปครับ
Banh ngang
สวยงาม
trỗi dậy. Quét dọc giang sơn.
An ally has been defeated.
ไปอีก หนึ่งครับ
An enemy has been defeated.
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
An enemy has been defeated.
เอาดิ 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 ผลักกลับหลัง ไม่กลับหลัง ถึกไปไหนเนี่ย
Have defeated an enemy.
มึงถึกไปไหนเนี่ย ช็อตนี้เอลสูร้องนะผม ไม่เล่นแล้วเพื่อนหมด หมดตัว
Ultimate.
ตีป้อมยิง อืมเดี๋ยวมากเกือบตาย เอ้ยเฮ้ยโอ้โห สุดจัดนะครับเพื่อนผม
Your team has destroyed a tower.
จบเลยหรือเปล่า ต้องจบแล้วครับ ไม่รอแล้ว เป็นแรงนะครับผม ถ้าไม่ใช่แรงด้วยอาจจะแบบสตรีมเมอร์สาขา
Ace.
ก็ชนะไปนะครับในส่วนของม้าป่านะครับ ทุกคนก็สามารถไม่ต้องไปเล่นตามก็ได้นะครับผมมันบางบางชิบหายตายโหงเลยนะครับผมยี่สิบหกดาวเหมือนเดิมนะครับ กลับมาที่เดิมเหมือนเดิม นี่ เอ็ม วี พี ได้แก่เพื่อนผมเองนะครับ คนนี้เป็นเมดนะครับผม สร้างความเสียหายไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหายไป สิบสอง นะครับผม สุดยอด กดไลค์ให้หนึ่งที กดไลค์ให้เพื่อนนี้ด้วย นี่ก็เพื่อนผมนะครับ เล่นเวเรสนะครับผม ได้ช็อตหล่อไปหนึ่งช็อต เอลสูเม็ดส้มนะครับ ที่ผมเสียเหลี่ยมไปนะครับ แล้วก็เซฟิร่าเม็ดส้มอีกหนึ่งคนนะครับผม อันนี้ผมทำ damage ไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ รับความเสียหายไป ยี่สิบสาม โอ้ เท่า เท่าดิกเตอร์เลยนะ ยี่สิบสาม แต่เวเรสนี่รับความเสียหายไปเยอะสุด teamfight นี่อิกกี้เยอะไปนะ สามห้าสิบ เยอะกว่านะผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกองกองมาลองกองแก๊งนะครับผมฝากกดด้วยละกันนะครับผม เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันวัยรุ่นตีป้อม บาย
I see you, I see you, I see you.